2564 อาเซียนไม่เชิญผู้นำรัฐบาลพม่าเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำและระดับรัฐมนตรี จนกว่าจะมีความคืบหน้าในการดำเนินตามฉันทามติ 5 ข้อ เชิญเฉพาะตัวแทนที่ไม่เกี่ยวข้องทางการเมือง อาเซียนยึดหลักไม่แทรกแซงแต่กังวลต่อสถานการณ์ ผลักดันฉันทามติ 5 ข้อคือเน้นหยุดความรุนแรงแต่เจรจา แต่งตั้งผู้แทนพิเศษเพื่อไกล่เกลี่ย อนุญาตให้ผู้แทนพิเศษเดินทางไปพบทุกฝ่ายในพม่า ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมผ่านอาเซียน เหตุการณ์ประเด็นของอาเซียนต่อประเทศพม่า เกิดจากเหตุการณ์รัฐประหารของพม่าในปีพ.ศ. 2564 ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ